ค่ะ เรียนท่านผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านธีรชาติปางวิรุฬห์รักษ์นะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพรนะคะขอขอบพระคุณ ท่านนะคะที่กรุณามาให้เกียรติเป็น มาร่วมพิธีเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยนะคะซึ่งโครงการครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะครั้งแรกก็จัดที่อำเภอท่าแซะนะคะในครั้งที่หนึ่งนะคะโครงการนี้เราจะจัดทั้งสิ้นสามครั้งด้วยกันนะคะครั้งละสามวันนะคะครั้งที่หนึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบล ที่บริเวณสนามหน้าวัดถ้ำรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะครั้งที่สองคือครั้งนี้นะคะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและครั้งที่สามเราจะไปจัดที่อำเภอหลังสวนนะคะระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะณบริเวณตลาดชุมชน หลังสวนตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเรามีการออกบูธจำหน่ายสินค้าจากบริษัทผู้ผลิตผู้ประกอบการของจังหวัดและจังหวัดอื่นๆจำนวนกว่า หนึ่งร้อย บูธด้วยกันนะคะที่ผู้ซื้อสามารถซื้อสินค้าได้โดยตรงจากบริษัทผู้ผลิตโรงงานผู้ผลิตและผู้ประกอบการได้โดยตรงค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีสินค้าในการที่เรามาจัดโปรโมชั่นด้วยกัน ราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะค่ะประกอบไปด้วยนะคะมีหมูเนื้อแดงนะคะจำหน่ายในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะซึ่งราคาปกติก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะน่องไก่ติดสะโพกนะคะลดราคาเหลือกิโลกรัมละหกสิบบาทนะคะไข่ไก่เบอร์ เอ็ม ค่ะจำหน่ายแผงละเจ็ดสิบบาทนะคะเบอร์ เอ็ม ราคาปกติก็จะอยู่ที่ แผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะค่ะน้ำตาลทรายนะคะจะจำหน่ายในกิโลกรัมละสิบห้าบาทค่ะและน้ำมันพืชปาล์มนะคะจำหน่ายขวดละสามสิบห้าบาทจากเดิมเนี่ยค่ะราคาปกติอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ บาทค่ะค่ะข้าวหอมปทุมนะคะขนาดถุงห้ากิโลกรัมจำหน่ายถุงละหนึ่งร้อยสิบบาทและข้าวขาวนะคะห้ากิโลกรัมจำหน่ายถุงละเจ็ดสิบบาทค่ะค่ะในโอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณส่วนราชการนะคะและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งภาคเอกชนนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่และประชาสัมพันธ์การจัดโครงการในครั้งนี้นะคะ ค่ะวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดชุมพรขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านสส อิสรพงษ์ มาศอำไพ สสจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ ท่านพาณิชย์จังหวัดชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย จังหวัดชุมพร ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับจังหวัดชุมพร จัดขึ้นในวันนี้ ในฐานะที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล เรื่อง ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยตรงโดยภารกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นอดีตสสจังหวัดชุมพร แต่ว่าอยู่ที่เขตสามก็คือทางฝั่งอำเภอสวีลงไปนะครับ ก็ยิ่ง เป็นหน้าที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาดูแลเรื่องทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพ โดยเฉพาะช่วงที่ หลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นมาเรื่อยๆในวันนี้นะครับก็ถือว่ากระทรวงพาณิชย์ก็มาดูแล จัดสินค้าราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชน ในจังหวัดชุมพร ในเขตอำเภอเมืองในวันนี้นะครับ การจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดชุมพร ถือว่าเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน ราคาสินค้าที่ปรับสูงขึ้น และยังมีแนวโน้มที่จะ สูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันสถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว มีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจภายในประเทศทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนจะได้เดินได้ด้วยความปกติ ต่อไป ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สำหรับการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย จังหวัดชุมพรเนี่ยวันนี้เนี่ยรับทราบจากท่านพาณิชย์จังหวัดว่าจะเดิมดำเนินการสามครั้ง ครั้งแรกที่อำเภอท่าแซะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งถัดไปจะเป็นที่อำเภอหลังสวนเป็นครั้งที่สาม ก็จะหมดสัญญา แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ยังอยากที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเนี่ย มีโครงการอย่างนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยอีกห้าอำเภอนะครับ ก็เลยมีดำริคิดว่าจะต้องพยายามผลักดันของงบประมาณกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านรองนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะผลักดันโครงการนี้อีกสองอีกสองสัญญาต่อไป โดยจะเพิ่มที่อำเภอเมืองอีกหนึ่งครั้งนะครับจะได้ลงตัวเพราะครั้งนึงจัดสามจุด เหลือแค่อำเภอก็ก็เป็นสวี เป็นละแมเป็นทุ่งตะโกเป็นพะโต๊ะ นะครับก็จะให้ครบพยายามจะให้ครบ และ นี่คือสิ่งที่อดีตสสจังหวัดชุมพรและก็ ท่านสสอิสรพงษ์หนุนภักดีก็ได้ร่วมมือกัน ในการที่จะปรึกษาหารือแล้วก็หาช่องทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยมีท่านพาณิชย์จังหวัดและเจ้าหน้าที่ของพาณิชย์จังหวัดชุมพรทุกท่านช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันผลักดัน นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดชุมพรและขอให้กิจกรรม ในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานนายธีรชาติปางวิรุณรักษ์ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะและขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดค่ะ เรียนเชิญนายอิสรพงษ์มากอำไพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนางสาวยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพรเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนางสาวเพลดาสายสวัสดิ์คลังจังหวัดชุมพรเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนางสาวประดับชูดำพัฒนาการจังหวัดชุมพรเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนายอาสาจุลทัพประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนายพสุดเจนไพจิตรสรรพสามิตพื้นที่ชุมพรเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปท่านประธานจะทำการตัดริบบิ้น เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรซึ่งเป็นหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนและผลักดันเศรษฐกิจให้ก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เราจะมาร่วมนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอข คุณท่านประธาน นายธีระปางวิรุณรักษ์ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอเรียนเชิญประธานอยู่บนเวทีก่อนนะคะ และลำดับถัดไปเรียนเชิญนางสาวยุพาพรสวัสดี พาณิชย์จังหวัดชุมพร มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธาน นายธีรชาติ ปางวิรุณรักษ์ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยลด ยี่สิบเอ็ด จังหวัดชุมพร จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพร ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานนายธีรชาติ ปางวิรุณรักษ์ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ และสำหรับโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยลด ยี่สิบเอ็ด จังหวัดชุมพรจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งครั้งที่หนึ่งก็คือ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ ณ สนามหญ้าวัดรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และครั้งหน้าครั้งที่สาม วันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตลาดชุมชนหลังสวน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ถ้าท่านไหนยังซื้อสินค้าราคาถูกในวันนี้ไม่จุใจ สามารถไปจับจ่ายอุดหนุนผู้ประกอบการกันต่อได้ตามวันและเวลาสถานที่ที่แจ้งไปนะคะ ขณะนี้ท่านประธานก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน และหลังจากนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานและทุกท่านเยี่ยมชมและอุดหนุนร้านค้าที่มาร่วมออกงานกับเราในครั้งนี้กันก่อน วันนี้ดิฉันหมดหน้าที่ลงแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เนี่ยรีบเจอ ไปไหน ได้ เอาแบบหน้างานธรรมชาติเลยใช่ไหม
ท่านที่ต่อแถวซื้อสินค้ากันนะคะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เตรียมพยายามเตรียมเงินให้พอดีกับสินค้าตรงหน้านะคะ เพื่อความรวดเร็ว
มียี่สิบแล้วแต่ลูกก็ได้อยู่เก้า อ๋อนี่ ตัดเท่าที่เดิมเขา แต่ระหว่างจัดแล้วมีการเสียหาย
ขณะนี้นะคะ สินค้า โครงการดีๆนะคะพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยล็อตยี่สิบเอ็ด จังหวัดชุมพร รอบห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมเปิดจำหน่ายกันแล้วนะคะ
ถ้าถ้าถ้าราคาอ๋อร้อยยี่
เชิญเลือกซื้อสินค้าราคาถูกของเรากันได้เลยค่ะ
ซื้อได้เยอะได้ อันนี้เจ็ดสิบบาท จากร้อยห้าร้อยยี่สิบบาทประหยัดได้ห้าสิบบาท ให้คนละกี่ชุดนะ อ๋อคนละหนึ่งแต่ว่าได้ทุกอย่างนะ ได้ทุกอย่าง แล้วใครจะสัมภาษณ์ที่ไหน สัมภาษณ์ตรงไหนยืนตรงไหนก็ได้ ก็ใช่ไงได้ก็ถ่าย เรา
หันหน้าหันออกนี่ก็ได้
ยืนได้ไหม
นอกเหนือจากสินค้าไฮไลท์นะคะ ที่อยู่บริเวณลานหน้ากิจกรรมของเราแห่งนี้นะคะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวทำไม
เราเสาตาร์ทไปแล้วมั้ง
ซึ่งมีข้าวขาวข้าวหอม น้ำตาลทราย น้ำมันพืช หมูเนื้อแดงไก่น่องติดสะโพกและ
สักครู่นะคะ มันไม่ย้อนแสงเหรอจริง
background เป็นคนมาซื้อของ
background อย่างนี้ มันได้แค่นี้แหละ เออ ยืนถามได้เอา
ๆไปดันแสงเอาก็ได้อะ record ค่ะ พร้อมนะคะ อยากจะท่านให้ท่านพูดถึงโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยครั้งนี้อะค่ะ มันมีที่มาที่ไปของโครงการนี้ยังไงคะ
ก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านศิริเลิศศรีไชยนะครับก็ ดำเนินการตามนโยบาย ในการที่จะช่วยเหลือภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน ก็จัดกันมาตลอดครับโครงการในลักษณะแบบนี้ ที่กรุงเทพมหานครก็หมุนเวียนกันจัดหลายๆที่ วันนี้ก็เป็นชุมพรชุมพรได้จัดได้สามที่ หนึ่งสัญญาได้สามที่ก็ทราบว่าจัดที่อำเภอท่าแซะ อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอหลังสวนในคราวถัดไปนะครับตอนนี้มาสองสองอำเภอแล้วตอนนี้เมืองนะครับ ก็เป็นนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่จะต้องดำเนินการอย่างนี้
ในส่วนของท่านเองอะค่ะ มีความคาดหวังยังไงบ้างกับโครงการนี้คะ
ก็เห็นหน้าตาพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ ราคาโดนใจนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมลองส่งมอบไข่ไข่ไก่นะครับ เอ่อเห็นว่าเจ็ดสิบบาท ถามว่าถ้าในราคาตลาดปกติเท่าไหร่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยกว่าค่ะ
ประหยัดไปได้ห้าสิบบาท ข้าวสาร ลดเกือบครึ่งราคานะครับ เกือบสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยสิบบาทก็คือที่ท่านพาณิชย์จังหวัดท่านท่านท่านอ่านรายงานเมื่อสักครู่นะครับแต่ละอย่างราคาถูกถูกมาก
ค่ะ
ซึ่งถามว่าแล้วขายขาดทุนอย่างเงี้ย เอาตังค์ที่ไหนไปชดเชยก็คือรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ชดเชยให้กับ พ่อค้าที่มารับงานในวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนเราก็เลยได้ได้บริโภคสินค้าราคาถูก เป็นการช่วยเหลือคือเราไม่ได้เอาเงินมาแจกชาวบ้านฟรีๆนะครับแต่ให้ชาวบ้านซื้อของในราคาพิเศษในช่วงที่กำลังฟื้นตัวโควิดกำลังดีขึ้นก็เป็นการให้รางวัลกับพี่น้องประชาชนให้มีความสุขครับ
ให้กำลังใจกับพี่น้องนะคะ
ใช่ครับ
ขอให้ท่านได้เชิญชวนพี่น้องด้วยค่ะเพราะว่าที่นี่ค่ะที่สองวันด้วยกันค่ะ
ก็ ผมก็จะพยายามผลักดันนะโครงการดีๆอย่างนี้ให้เกิดขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะที่ชุมพรเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะให้ได้จัดหลายๆจุดหลายๆที่นะครับเพราะว่าพี่น้องอำเภออื่นก็รออยู่นะครับ และคิดว่าหลายๆที่ทั่วประเทศไทยก็ ก็ก็พยายามไปทำโครงการนี้ครบอยู่นะครับ ก็งบประมาณก็มีอยู่ตอนนี้พอที่จะดำเนินการได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในลำดับนี้นะคะทางในส่วนของท่านประธานค่ะก็จะได้เดินนะคะชมนะคะก็เป็นส่วนงานท่านนะคะยืนยันการันตีนะคะว่าของที่นำมานะคะปลอดภัยในการทาน
ภาพของ ทางนะครับ ภาพบรรยากาศกันนะครับ เป็นจุดที่ จำหน่าย น้ำมันนะครับน้ำมันพืช
ได้แค่สองนะครับ มีพี่นักข่าวมาทำทำข่าวด้วยนะครับ
อันนี้ชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละเจ็ดสิบบาทพี่ขวดละสามสิบห้าครับ
จากปกติ อ๋อโอเค
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับพร้อมกัน ให้กับสินค้าเลยนะครับ มาตอนเย็นจะเยอะกว่า